สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมานะให้ดูนะให้ดูอะไรเอ่ยนะแบตเตอรี่นะ ลูกนี้นะเป็น 3K PMF นะซีรีส์นะน่าจะเป็น PMF 50 นะลูกค้าเอามาให้ฟื้นฟูก่อนนะ แต่ว่าลูกค้าซื้อมือสองไปแล้วเขารอไม่ไหวนะอาการก็คือนะ ด้วยความที่ว่าลูกค้าเขาไม่ได้ใช้รถเลยนะซื้อรถมาจอด จอดเป็นปีนะย้ำเลยว่าจอดเป็นปีจอดไว้นานมากนะ เมื่อวานจะใช้รถปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด ก็ไปเช็คดูนะเป็นที่แบตเตอรี่ไม่มีไฟเหลือเลยนะไม่มีไฟเหลือเลยแม้แต่โวลต์เดียวนะ น่าจะไม่เคยมาสตาร์ทรถเลยตอนที่จอดทิ้งไว้นะแล้วก็ ทำการถอดแบตออกมาเช็คนะเช็คค่าอะไรก็ไม่ได้นะวัดอะไรก็ไม่ขึ้นนะน้ำกรดจมหมดทุกช่องนะตอนแรกที่มานะอันนี้ต้องย้ำว่าผมทำไปบางส่วนแล้วอันนี้ผมมาทำคลิปนะตอนแรกว่าจะไม่ทำแต่ไปไปมา เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆที่เคยเจอนะรถสายจอดนะรถที่ซื้อมาจอดนะไม่ได้ขับเลยเนี่ย เขามีรถ2คันนะเขามีกระบะคันนึงแล้วก็รถเก๋งคันนึงอันนี้เป็นแบตรถเก๋งของเขานะเขาก็ซื้อเป็นมือ2ไปนะเอาไปใช้นะผมมีเป็น D26 นะเป็นไซส์65นะ แต่ว่ารุ่นที่ขายไปเป็น GS 19 90นะ MFX 90 เป็นรุ่น 80 แอมป์นะ ก็ใส่ได้ฮะแต่ให้เอาถาดออกนะเป็นรถมิลาดนะมิลาดก็จะใส่ได้ทั้ง B24 แล้วก็ D23 นะเดิมจะเป็น D23 ที่เป็น Q85 นะแต่ว่าเขาใส่ลูกนี้มานะก็ทำการสอบถามเบื้องต้นนะลูกค้าก็แจ้งว่ารถจอดไม่ได้ใช้เลยนะ ผมก็เลยทำการลองฟื้นฟูดูก่อนนะแต่ว่าลูกค้ารอไม่ไหวเนี่ยทำมา2วันแล้วนะลูกค้าก็จะ ก็คือเอามาให้ผมช่วงประมาณบ่ายๆนะตอนเย็นจะเอาแต่ว่าทำไม่ทันนะเพราะว่าไฟหมดมาเลยนะต้องเท้าความก่อนว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เขาเอาไปให้ร้านอื่นชาร์จก่อนแต่ว่าเครื่องชาร์จทั่วไปที่เขาใช้ก็จะเป็นพวกตู้หม้อแปลงอย่างนี้แหละ คือคีบแล้วไม่มีกระแสไหลนะคือคีบแล้วเข็มมันไม่ขึ้นนะ ก็เขาก็ตีความหมายว่าแบตมันเสียนะแต่ผมเอามาเช็คดูนะตอนแรกนะผมเอาเครื่องชาร์จปกตินี่คีบก็ไม่ขึ้นอย่างที่เขาว่าลองเอาเพชรคีบตอนแรกนะตอนแรกกระแสก็ไม่ขึ้นตอนนี้ผมเอาเพชรคีบชาร์จไว้เนี่ยเห็นไหม ผมคีบชาร์จไว้ตอนแรกเนี่ยแรงดันเนี่ยขึ้นไปอยู่ประมาณ18โวลต์แต่กระแสทั้งช่องเนี้ยไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยตัวนี้เป็นศูนย์เลยตัวนี้ดันไปประมาณ17-18ก็ ไม่ขึ้นเลยนะดันนานนะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกระแสก็ไม่เห็นนะโดยที่เครื่องเพชรเนี่ยเขาทำงานเป็นออโต้นะผมเปิดโหมด4ในการทำตอนแรกนะตัวเนี้ยโวลต์ดันขึ้นไป 17-18 นะบางช่วงเห็นถึง19เลยก็มีนะแต่ว่ากระแสเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะก็เลยถอดออกแล้วก็เอาเครื่องเชื่อมโม เครื่องนี้นี่ ค่ายพี่พรนะผมคีบไว้ประมาณ15นาทีนะ ก็ปรับแรงดันไปประมาณ 15-16 โวลต์แอมป์เป็นศูนย์เหมือนกันนะแอมป์เป็นศูนย์เลยนะกระแสไม่ไหลเลยนะก็ลองปรับขึ้นไปประมาณ 17-18 ได้ยินเสียง เหมือนอาการเดือดในหม้อแบตนะแล้วก็เข็มวัดกระแสเนี่ยเริ่มกระดิกเป็นประมาณ 0.5 แอมป์นะถึง 1 แอมป์ประมาณเนี้ย แล้วก็พอเร่งขึ้นไปสักประมาณ20 โวลต์นะ20ถึง22 โวลต์นี่แหละกระแสเริ่มมานะ กระแสเริ่มมาแล้วก็ปรับลงมาเหลือประมาณ17 โวลต์แล้วก็ชาร์จต่อไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเริ่มมีฟองขึ้นเล็กๆทุกช่องไม่ทุกช่องดิตอนแรกช่องนี้ไม่มีปฏิกิริยาช่องอื่นก็มีเนี่ยช่องนี้เยอะช่องนี้เยอะปฏิกิริยาเยอะปฏิกิริยาไม่เท่ากันด้วยตอนนี้ปฏิกิริยาก็ไม่เท่ากันนะ แล้วก็แช่เครื่องเชื่อมโมไว้อย่างนั้นประมาณชั่วโมงกว่านะก็มาดู น้ำ เดือดไม่ครบทุกช่องมีช่องนี้ไม่เดือด ช่องที่2เนี่ยไม่เดือด ช่องอื่นเนี่ยเดือดเนี่ยช่องนี้จะเดือดแรงเนี่ยสองช่องนี้แต่ช่องนี้เบาช่องนี้ก็พอประมาณแต่ช่องนู้นก็น้อยช่องนี้ไม่เดือดเลยนะแบบนี้นะก็ปลดเครื่องเชื่อมโมออกแล้วก็เช็คอุณหภูมิแบตก็มี ความอุ่นขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ร้อนอุ่นๆขึ้นมาแบบมีอุณหภูมินิดนึง ก็ทิ้งไว้นะแล้วก็ทำการล่อด้วยกรดซัลฟูริก98ที่ช่องที่มันไม่เดือดเนี่ยก็คือช่องเนี้ยผมทำไปแล้วก็คือแช่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาวันนี้เนี่ยเพิ่งเอามาชาร์จได้ประมาณ15นาทีนะเอาเครื่องเพชรคีบ ก็ได้กระแสตามที่เห็นเห็นไหมตั้งโหมดการทำงานโหมดเบอร์4นะแล้วก็ตั้งกระแสอยู่ที่5แอมป์ตั้งเวลาที่15ชั่วโมงนะ เนี่ยก็ประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว แรงดันก็ประมาณนี้กระแสก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยากันนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะแต่ลูกค้าเขารอไม่ไหวเขาซื้อมือสองผมไปละเขาไม่ค่อยมีงบด้วยนี่ ช่องที่แช่กรดก็คือช่องนี้สังเกตดูสี น้ำ มันใสทุกช่องแหละแต่ว่าปฏิกิริยามันเป็นฟองเม็ดเล็กๆเห็นไหม เนี่ยเม็ดเล็กๆขึ้นมาแต่ช่องเนี้ย ขึ้นผุดๆ เนี่ยเห็นไหมขึ้นเป็นฟองผุดๆขึ้นมาเราก็ดูช่องอื่น ช่องนี้แรง เนี่ยน้ำปฏิกิริยาค่อนข้าง มาเร็วอ่ะคือมาเร็วกว่าช่องอื่นช่องนี้ก็ช้านิดนึง ก็คือช่องนี้กับช่องนี้ มันจะพอๆกันแต่ช่องนี้ไม่ได้ลอกกด มันขึ้นเหมือนกันแต่ช่องนี้ก็เดือดพอๆกับช่องที่มีตาแมวนี่ช่องนี้ เนี่ยช่องนี้ช่องที่สองแล้วก็ช่องนี้ ช่องนี้ก็ช้า ช้าจะใกล้เคียงกับช่องที่มันตันนะ หายากนิดนึง ขึ้นเห็นไหมฟองขึ้น ก็คือสรุปมันขึ้นทุกช่องแต่ว่า ลักษณะของปฏิกิริยาก็จะยังไม่เท่ากันนะตอนนี้แค่ชั่วโมงเดียวที่คีบมาแล้ว ผมจะใช้เครื่องเพชรทำต่อนะเพราะว่าจะไม่มีเวลามาดูนะถ้าใช้เครื่องเชื่อมโมก็ทำได้แต่ว่าผมต้องคอยมาดูกระแสดูแรงดันนะประมาณนี้แต่ว่าตอนที่ปลุกชีพเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ย ทั้งเครื่องเพชร เครื่องชาร์จปกติที่เป็นหม้อแปลง แล้วก็ตอนนี้เอาเครื่องเพชรคีบ ต่อจากเครื่องเชื่อมโมนะเครื่องเชื่อมโมทำประมาณชั่วโมงกว่าเบ็ดเสร็จประมาณชั่วโมงนิดๆให้มันมีปฏิกิริยาแล้วก็ช่วงที่เราทำเนี่ยเราเร่งโวลต์ขึ้นไปสูงมากนะประมาณ22โวลต์ด้วยซ้ำเราก็แช่ยาวสักพักหนึ่งนะให้มีปฏิกิริยาแบตเริ่มมีอาการอุ่นๆขึ้นมานิดนึงก็ลดลงมานะถ้าเกิดว่าเราไม่มาดูเนี่ยเราปล่อยไว้เนี่ยโอกาสแบตเตอรี่เสียหายมันมีเพราะกระแสมันอาจจะพุ่งสูงขึ้นและอาจจะทำให้มีผลกระทบกับเครื่องเชื่อมโมของเราถ้าเกิดว่า protect ดีก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่า protect ไม่ทันเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายนะ อย่างใหญ่หลวงนะก็ประมาณนี้นะสำหรับแนวทางนะดูสภาพแบต ยังปิ๊งปิ๊งอยู่นะเจ้าของก็ยังแอบเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์นะเป็นพนักงานเหมือนกันนะพนักงานบริษัทเงินเดือนยังไม่ออกนะแต่ว่าเขาซื้อมือสองผมไปก็ลดให้แบบพิเศษสุดๆไปเลยนะ มือสองที่ขายไปก็เป็นไซส์ใหญ่นะเป็นไซส์ D26 นะ GS MFX 90มั้งถ้าจำไม่ผิดใส่ได้นะแล้วดีด้วยนะเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถเก๋ง ขนาดเล็กเครื่อง 1,200 อ่ะเขาใส่ได้เลยนะเพราะว่าเดิมน่าจะใส่ Q85 แต่ว่าเขางบจำกัดก็เลยใส่ตัวนั้นไปนะแต่ว่าเขาก็ใส่ตัวเนี้ยมาตั้งแต่แรกอ่ะแล้วก็รถไม่ค่อยได้ใช้เห็นไหมจอด สภาพนี้ยังสวยๆอยู่ขั้วก็ยังสวยอยู่นะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาตามต่อกันในคลิปหน้านะว่าเบ็ดเสร็จแล้วโดยสรุปแล้วว่าลูกนี้หลังทำเสร็จเนี่ยค่าจะเป็นยังไงจะสวยไหมจะสามารถกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ